ถั่วนะคะอินโปรตีนค่ะก็ไปชงกับน้ำธรรมดาขยาพยาวหรือจะคู่กับคอลลาเจนก็ได้แบบนี้ค่ะมีครบจบใน ออนไลน์นะคะแบบนี้ค่ะ ก็อยู่ในตะกร้านะคะใครที่มีส่วนลดอยากจะดูเฉพาะจุดกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็อันนี้ก็เป็น คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกก็มาผสมกัน mix กัน ได้โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็มีคอลลาเจน ช่วยเรื่องข้อเข่ากับกล้ามเนื้อก็แนะนำได้นะคะอยู่ในตะกร้าใครมีส่วนลดก็จิ้มได้เลยนะคะจะเอาส่วนลดนี้ในเรื่องไหนทักเข้ามาได้นะคะหรือใครที่เห็นแล้วเออมันคุ้มค่านะคือเราใช้สิทธิ์ของ TikTok อะค่ะใช้คูปองส่วนลดเหมือนเวลาเราไป โลตัสไปเซเว่นหรืออะไรเขาจะมีส่วนลดใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็คือสะสม เป็นสมาชิกก็มีส่วนลดทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเป็นสิ่งที่โอเคก็ช่วยเหลือให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้เร็ว ใครมีคำถามถามได้นะคะเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์แล้วนะหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน